せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่สี่สิบเอ็ด แม้หลิวเจ้าเว่ยจะรู้วิธีใช้มีดตัดเอ็นเลาะกระดูกเป็นอยู่บ้าง แต่สำหรับการโกนหนวดให้บุรุษนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่เกินกำลัง นางค้นหาแผ่นทองเหลืองจากซากพระพุทธรูปเก่ามาให้เฉินหลงปัวใช้แทนกระจก ก่อนจะสรรหาเหตุผลเกลี้ยกล่อมอีกฝ่ายอีกหลายคำ หากท่านโกนแค่ช่วงที่เป็นบาดแผลจะไม่สะดุดตายิ่งกว่าเดิมหรือเจ้าคะ ท่านกำลังจะไปราชการเช่นนี้ ไม่ควรทำตัวให้แปลกจะดีที่สุด กลับกัน ถ้าท่านโกนทั้งหน้า ตอนไปที่นั่นคงไม่มีคนจำท่านได้ในทันทีแน่ แล้วยามที่กลับมาต้าถง หนวดใหม่ก็คงขึ้นแล้วพอดีเฉินหลงปัวเดิมทีไม่ได้ใจอ่อน แต่เห็นนางตื้อไม่หยุด แถมยังพูดข้อเสียนับพัน คล้ายว่าหน้าเขาจะเน่าทั้งหน้า เพียงเพราะไม่โกนหนวดทิ้ง ท้ายสุดจึงถอนหายใจ ยอมใช้ใบมีดขนาดเล็กโกน เจ้าเว่ยตาวาววับทันทีที่เขาเริ่มโกนหนวด ดวงตาที่ทอแววสนุกสนานนั่น จ้องมองมีดในมือเขาอย่างตั้งใจ ขณะที่ใช้มือจับแผ่นทองเหลืองให้เขาส่องเป็นกระจก ลมหายใจของเฉินหลงปัวอดชะงักไม่ได้ ยามมองเลยแผ่นทองเหลืองไป ยังใบหน้างดงามที่จ้องตนอยู่ แพขนตาเรียงอย่างเป็นระเบียบของนาง ราวกับเป็นกรอบประดิษฐ์สำหรับล้อมภาพวาดของศิลปินชื่อดัง ภาพอันแสนวิจิตรก็คือดวงตาดำขลับของนาง ยามที่มันไม่ฉายแววเฉยชาอาฆาต นับว่าชวนมองเสียจนไม่อาจละสายตาได้ง่ายๆ ชายหนุ่มดึงความสนใจกลับมาที่กระจกทองเหลือง ก่อนจะลงมือโกนหนวดบนหน้าตนเอง ที่ไม่ได้โกนทิ้งมานาน จนเขาเองก็แทบลืมหน้าที่เกลี้ยงเกลาของตนไปแล้วเช่นกัน เจ้าเว่ยเขี่ยถ่านในกองไฟ แล้วแอบชำเลืองมองเฉินเฟยฉีเป็นระยะ พอเขาหันมามองก็หลบตาวูบ หลายคราวจนชายหนุ่มชักอึดอัดใจ เจ้าจะมองอะไรหนักนะ เขาถามเสียงเขียว นางทำอย่างนี้มาพักใหญ่แล้ว จนเขาทนไม่ไหว ข้ากำลังคิดเทียบท่านกับพานอันในตำนานว่าใครจะงามกว่ากัน ใช่แล้ว ใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาไร้หนวดของเฉินหลงปัวงดงามมากทีเดียว แม้ว่าเขาจะตากแดดจนผิวกร้านไปหมด แม้บนใบหน้าจะมีร่องรอยแผลเป็นจากการต่อสู้ และตัวเขาก็เอาแต่แผ่ไอสังหาร แต่หากไม่นับสิ่งที่ลดทอนความงามทั้งหมดนั้น เฉินเฟยฉีก็นับเป็นยอดบุรุษผู้หนึ่งในใต้หล้า ฮ่องเต้อู่เหอตี้มีรูปลักษณ์ดั่งกับปีศาจจำแลง งดงามแต่ดูอันตราย คล้ายไม่มีอยู่จริง แต่เฉินเฟยฉีกลับงามอีกแบบ ใบหน้าของเขาให้ความรู้สึกหวานละมุน คล้ายกับอิสตรี แต่กลับไม่เหมือนผู้หญิง หากจะให้เจ้าเว่ยอธิบาย นางคงจะเรียกว่าความงามของท่านปู่นี้จะเป็นความงามแบบที่อิสตรีนิยม เขาจะเป็นเอกบุรุษที่ผู้หญิงยื้อแย่งกัน เพราะหากนับเพียงใบหน้าและรูปลักษณ์ นับว่าทำให้สาวน้อยสาวใหญ่หัวใจสั่นคลอนกันเป็นแถบ ทั้งยังรู้สึกอบอุ่น ราวกับถูกเขาปกป้องเอาไว้ใต้ปีก เพียงแค่เขาชายตามองมาสักเล็กน้อย ไม่ได้งดงามแต่ให้ความรู้สึกว่าต้องระแวดระวัง อย่างฮ่องเต้อู่เหอตี้แต่นั่นก็แค่รูปลักษณ์ หากนับรวมสีหน้าดุดันกับกลิ่นอายความตายที่ลอยอบอวลรอบตัวเขา ความงามนี้ก็เพียงแต่ใช้ชวนให้คนชม หลอกล่อหมู่พมรให้มาบินตอม แต่น้อยนักที่จะเสี่ยงมาแตะต้องแน่ ข้าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดท่านต้องไว้หนวดเครา หากไปรบด้วยใบหน้าเช่นนี้ แม่ทัพฝ่ายตรงข้ามคงหาทางชิงตัวท่านไปแน่ๆ ต่อให้เป็นบุรุษก็คงต้องยอมเป็นต้วนซิ่วเพื่อเคียงคู่ท่านสักราตรี เจ้านี่ช่างไร้ยางอาย สตรีประเภทใดถึงเอ่ยปากเรื่องเช่นนี้ได้ โดยที่ไร้ความขวยเขินแม้แต่น้อย หากท่านเป็นพระเอกงิ้วในถงเยี่ยน ข้าเชื่อแน่ว่าท่านจะเป็นพระเอกงิ้วที่ค่าตัวแพงที่สุดในใต้ล่าทีเดียว เหล่าสตรีในถงเยี่ยนล้วนชมชอบบุรุษที่รูปลักษณ์หวานล้ำเช่นท่านนี่แหละ ยามมีหนวดเคราก็เห็นเขาความงามมากอยู่แล้ว พอเห็นตอนเกลี้ยงเกลาเช่นนี้ นับว่าไม่ผิดหวังทีเดียว เขาเหลือบตามองนางที่เอ่ยเพ้อเจ้อไม่หยุดหย่อน แล้วถอนหายใจยาว นานทีเดียวกว่าจะเอ่ยปาก ตอนเด็กๆ มีแต่คนบอกว่าข้าหน้าเหมือนมารดา ถึงขั้นมีคนที่เอี้ยนเหอเคยเข้าใจผิดว่าข้าเป็นสตรี จนพอสักสิบสามสิบสี่ถึงมีเขาสมเป็นบุรุษขึ้นมาบ้าง หญิงสาวยิ้มเมื่อได้ยิน เช่นนั้นมารดาของท่านปัวก็คงงดงามไม่เป็นรองใครแน่นอน ท่านถึงได้รูปงามเพียงนี้ เรื่องนั้น ข้าก็ไม่รู้ว่าโตมาแล้วข้ายังหน้าเหมือนนางอยู่หรือไม่ เพราะนางสิ้นไปนานแล้ว ต่อให้ไม่เหมือน ท่านก็คงได้รูปโฉมจากนางมาไม่น้อยทีเดียว ยามนี้เฉินหลงปัวมีใบหน้าสมเป็นชายชาติทหาร ไม่คล้ายอิสตรีเหมือนวัยเด็ก แต่เขาความรู้สึกนุ่มนวลหวานหยดนั้นไม่ได้หายไปเสียทีเดียว ใครมองก็ต้องรู้สึกได้ว่ารูปโฉมของเขาได้รับการสืบทอดมาจากมารดามากกว่าบิดาเป็นแน่ อย่าได้สนใจเรื่องหน้าตาของข้านักเลย หญิงงามอันดับหนึ่งเช่นเจ้า ยังต้องใส่ใจความงามของใครอีก หญิงงามอันใดกัน ก็แค่กายเนื้อเท่านั้น เจ้าเว่ยแค่นขำ กล่าวอย่างไม่หยีระในรูปโฉมตนเอง ก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง เอ่ยถึงเอี้ยนเหอ ข้ามีเรื่องคาใจอยากจะถามท่านปัวอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องอันใด ตามประวัติศาสตร์ คนสกุลเฉินมีสิทธิ์ได้ครองราชย์เหนือกว่าสกุลอื่นๆ แต่เหตุใดบรรพบุรุษของท่านถึงยอมละทิ้งความเจริญ ขอไปรักษาชายแดนแทนเล่าเจ้าคะ ฟังคำถามแล้ว เฉินเฟยฉีก็ยกมุมปากโค้งขึ้นน้อยๆ ในต้าถงนี้ หากใครเคยเรียน หรือได้ยินตำนานการรวบรวมอาณาจักร ล้วนต้องมีข้อสงสัยไม่มากก็น้อย เพียงแต่มีไม่กี่คนที่กล้าจะหาคำตอบจากคนสกุลเฉินจริงๆ เรื่องนี้กล่าวตามจริง ข้าเองก็ไม่ชัดเจน ข้าไม่ได้สนใจประวัติตระกูลนัก ชั่วชีวิตเขาอยู่แต่ในลานฝึกวรยุทธ์และในสนามรบ หาได้สนใจเรื่องจุกจิกอย่างพวกบัณฑิตเช่นนี้ แต่ตอนเด็กๆเคยได้ยินมาบ้างว่า เป็นเพราะเรื่องรักๆใคร่ๆ เรื่องรักๆใคร่ๆหรือเจ้าคะ นางเอียงคอมองเขาอย่างสนใจ ผู้นำตระกูลในยามนั้นรู้สึกผิดต่อฮูหยินของเขา จนไม่อาจทนอยู่ในถงเยี่ยนได้ ทำผิดเรื่องใดกัน ถึงยอมละทิ้งบัลลังก์ ทั้งยังยอมอยู่เอี้ยนเหอชั่วลูกชั่วหลาน รายละเอียดข้าเองก็ไม่รู้ หากเจ้าอยากรู้ก็ลองไปถามท่านราชครูเฉิน ท่านอาข้า เขาเป็นคนรักษาบันทึกตระกูล คงให้คำตอบเจ้าได้ ได้ยินดังนั้น เจ้าเว่ยก็รีบโบกมือรัว ไม่ไม่เจ้าค่ะ ข้าแค่สงสัยไปเรื่อยเท่านั้น ไม่ได้อยากรู้จริงจังถึงเพียงนั้นเสียหน่อย เจ้าไม่ต้องสงสารเขาหรอก แม้จะไม่ได้บัลลังก์ แต่ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นกัวกง ทั้งยังมีสมบัติมากมายไม่น้อยกว่าคนสกุลอู เอียนเหอแม้จะไกลจากเมืองหลวง แต่หากไม่นับสงคราม ผู้คนกลับมีน้ำใจ ทั้งยังเป็นมิตรกว่าถงเยี่ยนหลายเท่า อยู่ที่นั่นไม่นับว่าลำบากอะไร หลังจากปฏิเสธบัลลังก์ผู้นำสกุลเฉินในยามนั้นได้รับแต่งตั้งเป็นกัวกงเป็นบรรดาศักดิ์สูงสุดของขุนนางที่ฮ่องเต้จะพระราชทานให้ได้ซึ่งบรรดาศักดิ์ดังกล่าวก็สืบทอดลดหลั่นมาอีกสามรุ่นหลังจากนั้นคนสกุลเฉินรุ่นหลังหากมีคนได้รับบรรดาศักดิ์ก็เป็นเพราะสร้างชื่อกันเองทั้งสิ้นมิใช่เพราะสืบทอดความชอบมาจากบรรพบุรุษยุครวมแคว้นบรรดาศักดิ์ปัวของเฉินเฟยฉีนี้สืบทอดมาจากบิดาของเขาหลังจากบิดารบจนตัวตายในสนามรบฮ่องเต้ได้ปูนบำเหน็จและพระราชทานบรรดาศักดิ์ย้อนหลังให้อนุญาตให้บุตรสืบทอดบรรดาศักดิ์บิดาได้ชายหนุ่มเงียบแล้วมองหน้านางครู่หนึ่งก่อนเอ่ยถามนางบ้าง แล้วเจ้าเล่าคิดจะเอาอย่างหยางกุ้ยเฟยเช่นนั้นหรือ หยางกุ้ยเฟยหรือเจ้าคะ ก็ไม่ใช่หรือหยางกุ้ยเฟยถวายตัวเป็นสนมขององค์ชายก่อนก่อนจะถูกเรียกเข้าวังหลวงไปเป็นสนมของฮ่องเต้ยามนี้เจ้ามั่นหมายกับอันอ๋องแต่กลับลักลอบสานสัมพันธ์กับฝ่าบาทไม่ใช่เอาอย่างหยางกุ้ยเฟยในอดีตหรือ หลิวเจ้าเว่ยฟังเขาแล้วแหงนหน้าหัวเราะลั่น ข้าไม่เคยคิดจะเข้าวังไม่ว่าจะเป็นตำหนักอันอ๋องหรือวังหลวงข้าล้วนไม่คิดจะเข้าไปทั้งสิ้น หากไม่คิดจะเข้าวังเช่นนั้นเจ้าลอบพบฝ่าบาทเพื่ออะไรกัน หญิงสาวหรี่ตามองชายหนุ่มที่ยามนี้ใบหน้าเกลี้ยงเกลาหมดจด ท่านรู้หรือไม่ว่าผู้ชายมีจุดอ่อนที่ใดเฉินหลงปัวนิ่งไปก่อนจะส่ายหน้า ความอยากนางเผยยิ้มมุมปากอย่างมีเลศใน ความอยากหรือเขาคิดว่านางจะบอกว่าความรักความลุ่มหลงหรืออำนาจแต่นางกลับตอบคำนี้ออกมาสร้างความประหลาดใจให้ชายหนุ่ม ยามที่บุรุษผู้หนึ่งอยากได้สิ่งใดเขาจะทำทุกวิถีทางให้ได้มาไม่ว่าจะเป็นอำนาจหรือสตรียิ่งสิ่งนั้นได้มายากเท่าไหร่เขาก็จะทุ่มเทมากขึ้นทะเยอทะยานมากขึ้นและลงทุนมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นความอยากจึงเป็นจุดตายของบุรุษกลับกันความรักก็เป็นจุดอ่อนของสตรีหากสตรีเฝ้ามองความทุ่มเทของบุรุษแล้วหลงผิดคิดว่าความอยากได้อยากมีของเขาคือความรักจริงใจเช่นนั้นนางก็ตายไปครึ่งตัวแล้ว แปลว่าเจ้าไม่คิดจะมีรักหรือ หากนางมองความรักเป็นจุดอ่อนเช่นนั้นชั่วชีวิตคงต้องทุกข์แน่ หาใช่เช่นนั้น มนุษย์มีใครหนีรักพ้นบ้าง ข้าเชื่อว่าใต้หล้านี้มีรักแท้อยู่จริง เพียงแต่มันอาจไม่ใช่ของข้า หากไม่ใช่คนที่คู่ควรให้รัก นางก็ไม่คิดจะมอบใจให้ใคร ตายแล้วเกิดมาชาติหนึ่ง นางยังไม่พบบุรุษที่คู่ควรจะวางหัวใจเอาไว้ในมือเขาเลยด้วยซ้ำ อีกทั้งในภพชาตินี้ หากไม่อาจดับหนี้แค้นในอก นางก็คงไม่มีเสี้ยวความสนใจไปแบ่งปันให้เรื่องรักๆใคร่ๆอย่างปุถุชน เจ้ามองทุกสิ่งเป็นสีดำไปหมดหรือไร เขารู้อยู่แล้วว่านางต่างจากสตรีคนอื่นที่เขาเคยพบ นางไม่ใช่สตรีในห้องหอ ประเภทที่เฝ้าฝันถึงรักนิรันดร์และวันวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่ แต่คำพูดจากใจจริงของนางก็ชวนให้เขากังวลไม่ได้ ผิดแล้วเจ้าค่ะ นางหาได้มองทุกสิ่งเป็นสีดำ แต่นางมองทุกสิ่งเป็นสีเลือดต่างหาก เลือดที่จะชโลมกายพวกมันทุกคน แม้จะลำบากสักเท่าไหร่ นางสาบานว่าสักวันหนึ่ง นางจะต้องได้เห็นความพินาศย่อยยับของพวกมัน อย่างไม่ละเว้น แววตาอาฆาตที่สะท้อนภาพเปลวเพลิงอยู่ ไม่หลุดรอดสายตาของเฉินเฟยฉี เขาไม่รู้ว่าสาวน้อยผู้นี้พบเจอสิ่งใดมานัก เหตุใดความรู้สึกนึกคิดของนางจึงผูกโยงล้ำลึก ไม่คล้ายคนที่วางแผนปีนสู่ที่สูง แต่กลับเหมือนคนที่ต้องการดึงทั้งใต้หล้าลงมา ให้พังพินาศย่อยยับแทบเท้านาง ในใจเขาอดสถานไม่ได้ กับสัญชาตญาณที่เตือนว่าหญิงสาวตรงหน้านั้นอันตรายต่อสิ่วที่เขาปกปัก ข้าเคยเตือนเจ้าแล้วว่าทำสิ่งใดก็ทำไป แต่เจ้าไม่อาจทำลายต้าถง ต้าถงเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษรวมถึงบิดามารดาเขาใช้ทั้งชีวิตรักษาเอาไว้ ดังนั้นตัวเขาเองก็มีหน้าที่รักษาแผ่นดินนี้ให้คงอยู่ต่อไปเช่นกัน ท่านนี่ชอบหวาดระแวงข้าเสียจริง หญิงสาวพ่นลมหายใจราวกับเหนื่อยหน่าย ท่านดูสิเจ้าคะ สตรีตัวคนเดียว ไร้คนช่วยเหลือ ไร้เงินทอง ไร้กำลัง ยามนี้ข้ายังต้องหนีหัวซุกหัวซุน ท่านคิดว่าคนอย่างข้าจะไปเอาอะไรมาทำลายต้าถงของท่านเล่า นางเอ่ยกลัวหัวเราะ คล้ายเขาพูดเรื่องชวนหัว แต่เฉินหลงปัวกลับไม่เชื่อ ใจเขาตระหนักดีว่านางสามารถทำสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวได้อีกหลายเท่า แม้วันนี้จะไม่มีหลายสิ่งอย่างที่นางว่าจริง แต่อนาคตคนอย่างนางย่อมหาได้แน่ ช่างไม่ไว้ใจกันเสียเลย หญิงสาวมองสีหน้าไม่เชื่อถือของชายหนุ่มแล้วนึกขำ นับว่าเขารู้จักนางอย่างแท้จริง ระแวงไว้น่ะถูกแล้ว หญิงสาวมองชายหนุ่มตรงหน้า แล้วอดทอดถอนใจไม่ได้ กับบุรุษผู้หนึ่ง นางพร่ำย้ำคำว่าสหาย แต่ภายในใจมีแต่ความรังเกียจเดียดฉัน ทุกถ้อยคำที่พูดกัน ดูสุภาพจริงใจ แต่แท้จริงมีเพียงสิ่งลวงตาเท่านั้น กลับกันกับเฉินหลงปัวผู้นี้ คำพูดคำจาระหว่างกัน มีแต่ผลประโยชน์บ้าง หวาดระแวงบ้าง ไล่ต้อนบ้าง แต่ทุกอย่างกลับมาจากใจจริง และรู้เท่าทันกัน ราวกับเป็นสหายที่ไม่ต้องเอ่ยปากเรียกสถานะ นางมองเขา นึกเสียดายที่คนดีๆกลับรับใช้ทรราช พวกสกุลอู่ยังมั่นคงอยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เพราะมีเลือดเนื้อของคนสกุลเฉิน คอยค้ำจุนอยู่ทั้งสิ้น หากแค่ตัวพวกมัน มีหรือจะชูคอเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่ได้อีก น่าเสียดายจริงๆ ที่วันข้างหน้านางกับเฉินหลงปัวผู้นี้อาจจะต้องยืนกันคนละฝั่ง ผู้หนึ่งปกป้องรักษา ผู้หนึ่งทำลายเหยียบย่ำ หากเขาไม่ยึดติดก็คงดี ระหว่างที่ทั้งสองเงียบกันไปอีกครา เฉินหลงปัวก็รู้สึกได้ถึงผู้มาเยือน แววตาที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลันของแม่ทัพหนุ่ม ทำให้เจ้าเว่ยเองก็รู้สึกตัว เฉินหลงปัวยกนิ้วชี้ขึ้นแนบปาก เป็นการบอกไม่ให้นางส่งเสียง ขณะที่ตนเองจับดาบ ก่อนจะย่องวนออกไปทางประตูข้างที่เปิดโล่งอยู่ เจ้าเว่ยดึงมีดมากำไว้ในมือ ก่อนจะขยับกายเข้าไปพิงในมุมใต้หน้าต่าง เพื่อพรางสายตา หญิงสาวได้ยินเสียงต่อสู้อยู่ด้านนอก ไม่นานก็เบาลง หลิวเจ้าเว่ยเชื่อว่าเฉินหลงปัวจะต้องเป็นฝ่ายมีชัยแน่ จึงโผล่หน้าไปดู เห็นท่านแม่ทัพกำลังจะปลิดชีพชายที่ล้มไม่เป็นท่าอยู่บนพื้น ก็ร้องขึ้นว่า ท่านอย่าเพิ่งฆ่าเขานะเจ้าคะ เฉินหลงปัวหันมาเลิกคิ้วมองนาง คล้ายถามหาเหตุผล ข้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนส่งพวกมันมา ดวงตาของหลิวเจ้าเว่ยฉายแววแน่วแน่ ก่อนจะตวัดมองชายที่นอนโอดโอยอยู่บนพื้น ใบหน้างดงามเผยความเหี้ยมเกรียมชวนขนลุกออกมา เฉินหลงปัวมองมีดในมือนาง แล้วคิดไปถึงสภาพศพสาวใช้ในวังหลิงซาน เขาเม้มปากอย่างชั่งใจ ก่อนจะหาเชือกเก่าๆ มามัดตัวคนร้าย แล้วโยนเข้าไปในอารามร้าง ให้นางเค้นถามได้สะดวก หญิงสาวกระตุกยิ้มรับ มือเรียวงามลูบอยู่ที่ใบมีดคมกริบ ขณะที่ก้าวเข้าไปหาร่างนั้นอย่างมั่นคง ห่างออกไปจากอารามร้าง ร่างของบุรุษสองคนกำลังยืนอยู่ท่ามกลางเงาไม้ ทั้งสองทอดสายตามองเงาของกองไฟที่สะท้อนออกมาจากประตูกระดาษ สดับฟังเสียงโหยหวนที่ดังลั่นออกมาจากด้านใน ชายที่เป็นบ่าวค้อมกายหันไปเอ่ยถามผู้เป็นนาย คุณชาย ท่านจะเข้าไปหรือไม่ ผู้เป็นนายเงียบราวกับไม่ได้ยิน ก่อนจะเอ่ยตอบคำหนึ่ง ไม่ แต่คนเป็นบ่าวทำหน้าสงสัย ตลอดทั้งคืนที่ไล่ตามมากำจัดคนร้ายตลอดทาง ไม่ใช่เพื่อคนที่อยู่ในอารามนั้นหรอกหรือ แล้วทำไม เป็นเช่นนี้ดีแล้ว ซุ้มเสียงของผู้เป็นนายกล่าวขึ้น คล้ายเอ่ยกับตัวเอง ชายหนุ่มยืนมองอารามร้างแห่งนั้นอีกครู่หนึ่ง แล้วจึงเอ่ยปากกับบ่าวข้างกาย กลับจุดพักมา สว่างเมื่อไร พวกเราจะมุ่งหน้าสู่ถงเยี่ยนทันที สั่งแล้วก็สะบัดเสื้อหันหลังกลับไป คนเป็นบ่าวยังละล้าละลัง เขาเหลียวไปมองอารามร้างเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยความรู้สึกเสียดาย ก่อนจะวิ่งกลับไปขึ้นมา ควบตามชายหนุ่มออกไป คราบเลือดกระเซ็นเจิ่งนองเต็มพื้น หลังจากเฉินหลงปัวตัดสินใจใช้ดาบฟันคอคนร้ายจนขาดสะพายแล่ง เพื่อตัดรำคาญ หลังทนฟังเสียงโหยหวนกับคำสารภาพกระท่อนกระแท่นมาเกือบหนึ่งชั่วยาม ดวงตาคมกริบตวัดกลับมามองหลิวเจ้าเว่ยที่ใช้แขนเสื้อเช็ดเลือดที่กระเซ็นถูกแก้มนางอย่างลวกๆ เหตุใดคนสกุลเจินถึงคิดทำร้ายเจ้าจากปากคำของคนร้ายทำให้ทั้งสองรู้ว่าพวกโจรถูกฝั่งเสนาบดีสกุลเจินเลี้ยงเอาไว้ ตลอดมาจึงได้รับคำสั่งให้ทำเรื่องรับใช้สกุลเจินอย่างลับๆ ครั้งนี้เองก็เช่นกัน แววตาเหยียดหยันพาดผ่านดวงตาคู่งามไปวูบหนึ่ง ก่อนที่เจ้าเว่ยจะเอ่ยปาก เจินหุยเหมยเป็นมารดาเลี้ยงข้า ยามข้ายังอยู่ในจวน นับว่าขวางทางนางพอข้าออกจากจวนสกุลหลิว ที่ทางของนางจึงมั่นคงขึ้น หากไม่พูดถึงฮูหยินผู้เฒ่า ก็นับว่านางมีอำนาจเบ็ดเสร็จในจวนหลิว อีกอย่างยังมีหลิวเจ้าอี้ ท่านคิดว่าเหตุใด คนสกุลเจินต้องทำร้ายข้าเล่า นางเงยหน้าขึ้นถามความเห็นเขาบ้าง สีหน้าเย็นชาไม่เปลี่ยนผัน แต่แววตากับมือที่กำด้ามมีดเอาไว้แน่นนั้น ก็ทำให้รู้ว่าในใจนางกำลังร้อนดั่งโดนลวก สกุลเจิน สกุลเจิน ชาติก่อนหลังถูกขับออกจากถงเยี่ยน รถม้าของนางถูกโจรป่าโจมตี จนต้องเอาตัวรอด วิ่งหัวซุกหัวซุนเข้าป่า ถูกพวกโจรต้อนให้หลงทิศอยู่นานจนแทบหมดแรง เป็นพวกมันแน่ เป็นพวกมัน ที่ผลักนางให้ต้องไปเจอชายกลักขะคนนั้น ไม่ว่าชาติก่อนหรือชาตินี้ สกุลเจินก็ยังลงมือช่วยเหลือหลานสาวตัวเอง รวมหัวกันทำร้ายนางไม่หยุดหย่อน ดี หลิวเจ้าเว่ยพึมพำ ดวงตาจดจ้องศพที่คอกับหัวหันไปคนละทิศ เช่นนี้ก็อย่าได้อยู่ร่วมฟ้ากันเลย รอให้ถึงเวลาของข้า ต่อให้พวกเจ้าทั้งบนล่างจะร้องหาเมตตาจากสวรรค์ ก็จะไม่มีแม้แต่เสียงให้ร่ำร้อง หลิวเจ้าอี้โบกพัดในมืออย่างเนิบนาบ ขณะเอนกายพิงหมอนอยู่ในรถม้าของตนเอง ยามขามาต้องตามเสด็จฝ่าบาท บิดาจึงอยากสร้างภาพครอบครัวสมัครสมานกลมเกลียว นางจำต้องไปนั่งรวมอยู่ในรถม้าของบิดามารดา จนตัวเกร็งตลอดทาง แต่ขากลับนี้ฮ่องเต้คุมตัวโจวอ๋อง เร่งรุดกลับถงเยี่ยนไป ไม่รอพวกขุนนาง ดังนั้นนางจึงไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งรวมกับบิดามารดาอีก หญิงสาวกึ่งนั่งกึ่งนอน เคี้ยวขนมที่เสี่ยวชิงเตรียมเอาไว้ให้อย่างอารมณ์ดี บางคราวก็หัวเราะออกมา แต่บางครั้งก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน จนสาวใช้อดกลัวนางไม่ได้ คุณหนูคิดอันใดอยู่หรือเจ้าคะ เสี่ยวชิงหดคอถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ข้ากำลังสะใจแต่ก็เสียดายอยู่ ใบหน้าพริ้มเพราของหลิวเจ้าอี้ฉายความรังเกียจอย่างล้ำลึกออกมา ท่านยายลงมือครั้งนี้นับว่าหนักไม่น้อย แต่เสียดายที่ไม่อาจฆ่ามันได้ คุณหนู หากไม่ใช่พระบิดารักหน้าตา และไม่ยอมเข้าข้างกลุ่มอำนาจอื่น ป่านนี้นางเจ้าเว่ยต้องตกนรกหมกไหม้ไปแล้ว แต่พระบิดารักศักดิ์ศรีทำให้ข้าไม่อาจแทนที่มันได้แน่ ถ้าเกิดมันตายขึ้นมา ทั้งที่มีโอกาสเหมาะจะลงมือ แต่กลับทำเช่นนั้นไม่ได้ ทำให้ข้าเสียดายยิ่งนัก หากหลิวเจ้าเว่ยตายไปซะก่อนถึงจิ้นหยาง หลิวเจ้าอี้คงสาแก่ใจ จนฝันดีไปทั้งปี แต่ในความสาแก่ใจนั้น นางต้องแลกด้วยตำแหน่งหวางเฟย เพราะหลิวเฉียนย่อมไม่ยอมเลียแข้งเลียขาอันอ๋องออกนอกหน้า ด้วยการยกนางให้แต่งแทนพี่สาวแน่ ดังนั้นจึงต้องข่มกลั้นความเสียดายเอาไว้ก่อน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ